คณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิจัย และนวัตกรรม สภาผู้แทนราษฎร ชื่นชมมหาวิทยาลัยทักษิณร่วมขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยทักษิณร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคม บนฐานทรัพยากร และภูมิปัญญาของชุมชน ในพื้นที่เขา ป่า นา เล จังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรม สภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายอัครวัฒน์ อัศวเหม ประธานกรรมาธิการและคณะเดินทางมาศึกษาดูงาน เรื่อง ระบบนวัตกรรมท้องถิ่นเพื่อความยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดพัทลุง เพื่อศึกษาระบบนวัตกรรมท้องถิ่น การพัฒนานวัตกรรมในบริบทของพื้นที่จังหวัดพัทลุง เพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนานวัตกรรมภูมิภาค และนวัตกรรมเชิงพื้นที่ในเครือข่ายความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ อาทิ ชุมชน ท้องถิ่น ตลอดจนภาครัฐ และหน่วยงานการศึกษาต่างๆ และวิสาหกิจชุมชน เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยการพึ่งพานวัตกรรมด้านต่างๆ ทั้งนี้จะเป็นต้นแบบการใช้ระบบนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน ในฐานะที่มหาวิทยาลัยทักษิณเป็นหน่วยงานที่ลงชุมชน ประสานงานเครือข่ายความร่วมมือในพื้นที่ เช่น การท่องเที่ยวชุมชนตะโหมด และตลาดนัดต้นไม้ชายคลอง จังหวัดพัทลุง โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชัยชำนิ อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณให้การต้อนรับ
ในจังหวัดพัทลุงบ้าง สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเรา ลงไปร่วมมือ กับชุมชน พานิสิตและบุคลากรไปทำงานร่วมกับชุมชน เพื่อรับรู้ปัญหาและใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยเข้าไปช่วยแก้ปัญหา ช่วยชาวชุมชนนะครับจากความรู้อันนั้น ทำให้เราตอนหลังเนี่ยเรา ได้กำหนดเป็นมหาลัยรับใช้สังคม เป็นปณิธานของมหาลัย และเมื่อสองปีที่ผ่านมาเราก็ได้ตั้งปณิธานของเราใหม่ว่า เราจะเป็นมหาลัยนวัตกรรมเพื่อสังคม นะครับ Social Innovation
นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยทักษิณได้นำเสนอเกี่ยวกับการพัฒนานวัตกรรมในบริบทของพื้นที่จังหวัดพัทลุงต่อคณะกรรมาธิการ เพื่อจะนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาดูงานมาประกอบการพิจารณาในการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการสำหรับพิจารณาแก้ไขปัญหาของชุมชนท้องถิ่นในภูมิภาคอื่นต่อไป ในส่วนการทำงานของมหาวิทยาลัยทักษิณจะมุ่งการพัฒนานวัตกรรมภูมิภาคและนวัตกรรมเชิงพื้นที่ ศึกษาภาพอนาคต แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ และการดำเนินงานหน่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคม ฝั่งอ่าวไทย และอุทยานวิทยาศาสตร์ ภายใต้การส่งเสริม สนับสนุนของหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย เช่น สำนักบ่มเพาะวิชาการเพื่อวิสาหกิจในชุมชน คณะอุตสาหกรรมเกษตรและชีวภาพ คณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน ร่วมกับเครือข่ายภาคีความร่วมมือในพื้นที่ มหาวิทยาลัยไม่ได้นำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปให้ชุมชนใช้ประโยชน์ แต่คือวิจัยนวัตกรรมแบบมีส่วนร่วม เพื่อเป้าหมายการพัฒนาเชิงพื้นที่ ยกระดับสังคม ชุมชน จากข้างล่างอย่างเป็นรูปธรรม